โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกม Gartic Phone กันนั่นเองนะสำหรับเกมเกมนี้ก็หลายคนอาจจะรู้วิธีเล่นแล้วนะสำหรับบางคนก็อาจจะยังนะเดี๋ยวผมอธิบายวิธีเล่นแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะสำหรับในเกมเกมนี้เราก็จะได้ตั้งโจทย์ให้เพื่อนวาดนั่นเองนะฮะแล้ว เสร็จทีนี้พอเพื่อนวาดเสร็จปุ๊บอ่าก็จะมีเพื่อนอีกคนนึงนะมาถ่ายภาพต่อจากอ่ารูปที่วาดนะฮะส่งต่อกันไปนั่นเองนะฮะอ่าอธิบายแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
มาแล้ว
<laughs> โอ้ เอาแล้วเหรอ อ่า ก็สำหรับในเกมนี้เราก็จะได้ตั้งโจทย์นะฮะให้เพื่อนอื่นวาดก็จะตั้งโจทย์เลยดีวะ อ่าสำหรับในตรงด้านขวามันก็จะมีเวลาบอกด้วยนะฮะตั้งแต่ตำข้าวส่วนคนที่สวนสาธารณะ
ตั้งโจทย์แบบเร็ว ตั้งเอ่อมันมันไม่มีตั้งโจทย์
อ่าแมวอยู่แล้วนะฮะช่องเราเกี่ยวกับแมวเราก็ต้องเอาแมว
ตั้งโจทย์อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ตั้งโจทย์อะไรก็ได้เพื่อที่จะให้เพื่อนทุกคนวาด
แมวอะไรดีวะ อ่าเดี๋ยว
ยากนะเพื่อน
โอ้ยไม่รู้จะเอาคำอะไรดี อ่า แมวกินปลาเอาง่ายๆแล้วกันง่ายๆก่อน simple simple
สุด ครีเอท บอกเลย
<laughs> โอเคเอออืม อืมไม่ดีกว่า
แล้วทำไมต้องคุยหลายแชทเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน เออเฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว
มันมีเพื่อนที่ไหน
เฮ้ยลืมดูลืมดูแมวแมวแมวอะไรดี
แล้วทำไมต้องคุย
แมวกินปลา
มีคนไม่ตั้งโจทย์ก็
อ๋อ
เอ้า
แมวกินปลาปลอแม่แมวกินลูกตัวเองอร่อย
กูตั้งโจทย์ไม่ทัน
ไป
จริงๆ
เป็นไร
เลย
เอ้าอะไรกันเนี่ยไม่ชอบโจทย์นี้เลย
ไปแล้ว สองคนเป็นไร
โอ้ยมึงมูฟออนสักที
กินลูกตัวเองได้ไง
ไม่ใช่โจทย์กูมึงอย่าตูดเลยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวาดดู
นักโจทย์ให้กูเข้าใจยาก
เอาแล้วโจทย์นี่อืมทำร้ายจิตใจมาก
กูปิดเสียงอะไรก็ในดิ
คือว่ายังไงให้มันสื่อออกมาได้ปะ
โอ้
ทำไมเราต้องคุยกัน
โอ้โหแมวแมวฉัน โอเควาดโหมา นี่น่ารักเหมือนโดเรมอนเลย เหมือนโดเรมอนชิบหายเลย ก็สำหรับเกมเกมนี้นะก็เล่นบนคอมนั่นเองนะฮะหลายคนอาจจะ
อันนี้ไม่ได้สั่ง detail อะไรเลยนะ
คิดว่าวาดนี่ง่ายๆใช่ไหม แต่ใช้อ่าเมาส์อ่า
ไอ้เหี้ยลบไงวะ
เมาส์หนูอะวาดอะมันยากมากเลยนะ
เพื่อนไม่รู้เลยเป็นใครเหี้ยเพื่อนแม่งตั้งชื่อกันปั่นใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ดิไม่รู้
ใช่ใช่
เอาไม่
เราเนียนนะฮะเราเนียนอันนี้ก็
เอ้ยเดี๋ยวแม่ไม้อยู่เราก็เห็นเอง
แอบมาจอยกับเพื่อนนะฮะ
แม่งไม้คือ
อ่าแบบเนียนๆไง
pro player เหรอ
เออแม่ไม้แม่ง pro player ไอ้เหี้ยบอกเลย
เนียนๆเนียนกริบ
ทำไมรูป <laughs> ทำไมรูปใจเกเรจังวะ ไอ้เหี้ย
โอ
ตาม
เขาก็ pro player
เค
ดู ดูท่า pro player หน่อย
โอเค
รูปโคตรใจเกเรเลยรูปแม่งไม้
<laughs> โดเรมอนจะชัดเลย หางแมวเหมือนเหมือนเหมือนคาบอะไอเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือน
โอ้โห
แต่ว่าเราไม่เคย
เหมือน
รอที่จะตาย
เหมือนคาบบุหรี่อะไรสักอย่าง <laughs> ไปส่ง
ดูรูป Discord แม่งไม้แล้วใจเป็นไหม
อ่าก็
อุ้ยขาขาด
ก็บอกไว้ก่อนเลยนะฮะที่อ่า
ใครมันตั้งโจทย์นี้กูจะวาดยังไงวะ
วาดกากๆเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะฮะ
ไม่รู้อะคนต่อไป
ฝีมือทุกคนนี่บอกเลยว่า ระดับโอ้โห
กูได้ยินเสียงเอฟสองคนเพราะว่ากูปิดไมค์มา
ระดับแบบเทพอ่ะเออ
กูก็ปิด
แต่ก็อาจจะ
แต่กูปิดเสียงลำโพงของกูอะ
แต่ก็อาจจะไอ้นี่หน่อยนะฮะก็อาจจะวาดไม่สวยหน่อยเพราะว่ามันเล่นบนคอม
เสียงกูซ้อนไหม
ไม่ก็กูปิดเสียงลำโพง Discord มึง
แล้วใช้เมาส์หนูวาด ยิ่งบางคนนี่อาจ
อ่าอ่าอ่ากูปิดละ
อ่าเล่นบนโทรศัพท์นี่ยิ่งวาดยากเข้าไปใหญ่นะฮะ
pro player ใครวะ
กูบอกแม่ไม้
จะดูออกไหมเนี่ย
แม่ไม้เหรอ
เหมือนแมวแมววิญญาณออกจากร่างเลย
เอาไม่ไม่นึกว่าแบบแม่ไม้เป็น
ไอ้เจ๊หมายเอ้ยเหมือนแมววิญญาณออกจากร่างเลย
pro player อย่างเงี้ยวาดสวย
ก็แค่ออกชื่อใน
เออ
Discord
อ๋อเหรอ เอ้ยก็ก็คนมันโปรจริงอ่ะ
เฮ้ยมีโปรอะ pro player วาดรูป
เออไม่เป็นไร
วาดรูปเก่ง
สับสนเสียงไปหมดแล้วครับเสียงใครบ้างมัน
ตอนนี้ก็มีแค่ที่คุยก็มีแค่โย
ไอ้เจ๊หมายเออเพิ่มตา
ไอบีแล้วก็
เลยอะ
pro player ใน Discord คน
เอ้ย เพื่อนอยู่ตั้งสิบเจ็ดคนทำไมวาดไม่เสร็จกันนะ
ภาพอะไรวะเนี่ย
เพื่อน
ภาพอะไรกัน
เสร็จสิ้นได้นะเพื่อน
โคตรงงเฮ้ย สำหรับสำหรับใครที่ถ่ายได้คอมเมนต์มาดิ <laughs> ภาพอะไรวะเนี่ย อ่าที่แน่ควายอ่ะ
ใครบีบแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควายอะไรเนาะ
อะไรดีอะ
<laughs> ควายอะไรเนาะ งงชิบหายเลย
ยากจัง
มันแบบโอ้ภาพมันคิดไม่ออกเอาเอาโจทย์อะไรมาเนี่ย
กูเบื่อเสียงอีในเกมนี้เราจะปิดยังไงวะ
หมดเวลาแล้ว
พระโดนล่ามโซ่เอา เอาจับพามา
อะไร
เอาโจทย์ได้โคตร
ล่ามโซ่เฉยเลย
โจทย์ที่อะไรวะเนี่ย
นี่โจทย์อะไรกันใครตั้งโจทย์วะเนี่ยฮะ
ใครแม่งคิดอ่ะทุเรศชิบหาย
มีแต่โจทย์ปั่นๆเลย
บอกบีทแน่
อะไร
สมองแปดหมื่น
โจทย์เฮี้ย
ฮัน
สี่พัน
มาก
แน่
สี่
อย่าให้กูรู้นะว่าใครฮิตโจทย์อย่างนี้กูจะสาปแม่ง
เช็ด โอ้เน็ต
โจทย์
ก็ไม่ได้
<laughs> วาดยากจังวะไม่เคยวาดพาเลย
แต่มันเหี้ยนะ
กูวาดถูกปะวะ
อ่าวาดวาดจีบอลไว้ก่อน
วาดไป
อ่าสีครีมมือมือมือเออคงดูออกกันเนาะ
ๆมันคือโจทย์อะไรกันนะ
<laughs> โอ้
อย่าลืมนะว่าตอนจบมันเฉลยชื่อนะ
เออ
<laughs> จะเลยชื่อแต่ไม่รู้ว่าชื่อเป็นใครนี่ก็ไอ้นี่นะ เน้นกริปไงเราเน้นกริปเล่นแบบไม่ไม่ไม่บอกใครว่ามาเล่น
มุฟออนจากสัตว์ชนิดนี้ชนิดนี้ได้ไหมวะ
มึงก็มูฟออนจากอันนั้นสักที
<laughs> แมวแน่ๆเลย
กูอ่อนจาก
เล่นมาบ่อยแล้วแมว
เอออย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ว่าเขาตั้ง
เหมือนเหมือนพาไหมเหมือนพาไหมทุกคนเหมือนอยู่เนาะ
ไม่รู้เลยว่าใครตั้ง
โอเค ไง easy แต่โจทย์นี่โจทย์อะไรวะ <laughs> ใครตั้งโจทย์วันนี้
กูจะไม่ลงสีเหลืองอีกต่อไปเนี่ย
มีมีแต่โจทย์โจทย์โจทย์บ้าๆบอๆโจทย์เรา
เดี๋ยวแม่งมองเป็นตัวตลก
simple สุดแล้วอ่ะแบบ ดูไงก็ ดูไงก็วาดวาดไงแบบวาดวาดง่ายอ่ะของเราอ่ะ
มึงขี้เกียจขยับเมาส์ไวๆกูว่าจะขี้เกียจเล่น
วาดแค่นี้แล้วกัน <laughs> ไม่ต้องวาดเต็มก็ได้เออวาดตาซะหน่อย
กูสี วะ
โอ้กูทุเรศกว่าเดิมอีกลบลบ จึ๊บ
ไม่มีโทนอ่อนกว่านี้
จึ๊บน่าโคตรเท่พาร์ทเรา
คืนแบ็คเป็น
พาร์ทเราโคตรเท่เลย โอเค เรียบร้อยเก็บงาน
เออ
เป็นไง easy โอ้จะหมดเวลาแล้ว แต่ละคนดูดูหัวเราะดูหัวเราะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เฮ้ย
โจทย์อะไรกัน
ทุเรศ
เพื่อน
เหมือน
เจ็ดคน
เหมือนอย่างก็เคยเห็น
เจ็ดคน
อย่าง
เอ้ยอยู่สิบเอ็ดคนทำไมวาดกันเจ็ดคนหรือว่ายังวาดกันไม่เสร็จ
ไม่นะ
ว่าจะไม่เสร็จกันเลยเหลือสามคน หมดเวลาแล้ว เร็วๆเราวาดเสร็จตั้งนานแล้ว เราไม่รีบร้อนเอาเข้าใจง่าย
ตั้งตั้งชื่อในเกมว่าอะไร
พาอีกแล้วเหรอ ใครเอาพาวะเนี่ยอย่าให้รู้นะ
ใครวาดมาวะ
เอาใช่ไหมแล้ว
ออกออกออก
ว่ามันใช่พวกผู้หญิงวาดรูปแบบนี้
แน่ใจยังไง
พระวาดรูปอะไรจะอารมณ์ศิลปินขนาดนั้น
เมื่อวาน บ๊ายบาย
ชอบ
มีทาง
อะไร
เออ พระอารมณ์ศิลปินนะ เอาเป็นคนศิลปินเลย
ฉากคือถ่ายว่าเพื่อนวาดอะไรมา
หมดเวลาแล้ว
พาวาดรูปอยู่บนดอกบัว
เสร็จ
อ่าแล้วหมาหมาเห่าใบตองแห้งหมานี่วาดยากนะ
แล้วสิ่งโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เอออืม วาดใบตองก่อนแล้วกัน หมานี่วาดไงวะ
คนไปดิ
โอเคใบตอง
เปียก
โอเคใบตองน่าจะอย่างนี้จึ๊บนะเป็นไง
เดี๋ยวดู
easy โอเคมาแล้วมาแล้ว ใบตองเหลือหมา <laughs> ดูไปดูมาเหมือนไอเนี่ยเหมือนเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ ใบใบมะพร้าวอ่ะ <laughs> ใบมะพร้าวแห้งอ่ะ
พูดทำไมโอ้ spoil
ใบต้นมะพร้าวอ่ะ
โอ้ยวะ
โอเคกิ่งหน่อยกิ่งหน่อยสวย แค่นี้ก็สวยละดูออกปะดูออกอยู่เนาะ
เดี๋ยววาดยังไง
โอเคต่อไปวาดหมา
มึงมาดูโจทย์กูก่อนที่จะ
เอ่อ วาดหมาไงดีวะ เอ่ออ่ะหมาเห่า อ่าอ่าเสียงเสียง
ดูออก
วาดยากจัดหมา เออ อ่ะเออหมาเป็นแคทแม่งเลย หมาเป็นแคทเอาไปแดก
คือห้ามเขียนตัวอักษรเหรอ
นี่ไงก๊อปปี้แม่งเลยหมาเห่าใช่ไหมหมาไปดีหมาเป็นแคทอ่ะ
ต้องแบบใบให้มันตรงไป
นี่อะใส่ตาด้วยเออ นี่ไงเราได้หมาละหมาเห่าใบตองแห้ง โอ้เชี่ยเลยโอเคเติมหูให้หน่อยเผื่อจะไม่รู้ว่าหมาเหมือนอยู่
หน้า
นะเป็นไง
เออมนุษย์เยอะเกิน
มา มันเหมือนหมาเห่าใบไม้ปะ เฮ้ยเพื่อนจะทายออกไหมนะว่าใบตอง
เฮ้ยอะไร
ห้อง
มึงไงแล้วมึงก็ตัดจบคน
เหมือนหนูเลย มองไปมองมาแม่งเหมือนหนู
โอ้โห กี่รอบวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอีก
แต่ละภาพเนาะไม่มีภาพง่ายๆบ้างเลยเหรอเออเดี๋ยวเพิ่มลายจุดให้หน่อย เพิ่มตาโอเค
เลยคนเล่นเยอะขนาดนี้
เฮ้ยวาดไปเจ็ดคนแล้วเหรอวาดเสร็จไปเจ็ดคนแล้ว
ร้องไห้
โอเคเพิ่มลายจุดให้หมาน้องหมาน่ารัก
โคตรตายเลย
หมาเป็นกากเกินวะเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ปอลอไม่ชอบจนแบบนี้เลยช่องคลอด
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย มันมันต้องใช้ตีความแบบไหนวะเนี่ย
ใครมัน
ไก่
แม่งคือ
บวกไข่
คำว่าพระนี่ไอ้เหี้ย
What the fuck คืออะไรนี่
เราสอง
โอเค
กูกูว่าโจทย์
เสร็จสิ้นไปไม่รู้จักเว้ย <laughs> ไม่รู้จัก
บอกไม่ได้
มันคืออะไร What the fuck อืมไม่รู้จักคำคำนี้อะไม่รู้จะอธิบายยังไง
พรนี่คือใครสุ
กูขยับเมาส์ช้า
ข้าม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 
เข้ามาแล้วมันผมไม่เล่นกัน
พรอะไรพรอะไร
ขออนุญาตข้ามนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดน <laughs> เชี่ย สิ่งเล็กๆที่ว่าเรียกว่าติดเหลืองได้นะฮะอ่าข้ามไป โอเค ผ่านจากภาพนั้นมาได้นะอ่าเราตอนนี้เราได้อธิบายแล้ว
อะไรเงี้ย
หนู
ทำไมเพื่อน
ใช่ใช่หนูแหละหนูนอน <laughs> นอนหลับ
พี่อะไรเนี่ย
<laughs> หนูนอนหลับ หนูน่ารักดี
เพื่อน sensitive เหรอใครว่าแบบนั้น
ไม่รู้
เอาเพื่อนทายกันยังไม่เสร็จอีกเหรอทายภาพนี่น่าจะง่ายๆนะ
จะทุบให้
กดเสร็จสิ้นแค่หกคนเอง
หมดเวลาแล้ว ส่งไป
เอ้ยหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
เจอกู
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไรเนี่ยยิ้มสู้ประเทศไทยอยู่นะ มันมันจะวาดยังไงนะฮัลโหล
โอ้ยใครเขียนอะไรมาเนี่ยปันรีปันไร
โจทย์ฮัลโหล
อยากเห็นเหลือเกิน
รู้เลย
ไอ้น้ำ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งวาดยากชิบหายเลย
อยากเห็นเหลือเกินมันคือโจทย์อะไร
ไม่เจออะไรอ่ะ
ทำไม ทำไมเรารู้สึกเราไม่ได้วาดเลย
ไป ประเทศไทยต้องมีธงใช่ไหม
หรือว่ามันคือเรื่องธรรมดาสำหรับเรา
<laughs> อย่างแรกเลยนะอ่ะ
เราเลยไม่รู้สึกกระทบกระทั่ง
แต่มันมีโจทย์หนึ่งอะที่กูเห็นตอนแรกเลยอะไอ้เหี้ยโจทย์จันไรอะใช่ไหมไม่ใช่โจทย์เดียวกับกูหรอก
<laughs> มีโจทย์จะอะไรด้วย
น่าจะใช่อยู่นะ
แต่หลายหลายโจทย์นะ
หลายโจทย์ใช่หลายโจทย์มาก
มีโจทย์หนึ่งอะจันไร อะไร
นักวาดมืออาชีพ
โจทย์มึงเองหรือเปล่า
โอเค
เหมือนไหมวะ
ไม่ไม่ใช่โจทย์ตัวเอง
มา
ใส่สีไข่
โคตรเทพ
ก็สีเทาเหมือนกัน
ยิ้มสู้ประเทศไทยชนะ
ไม่ ใส่สีไข่
แล้วกูจะให้วาดยังไงเนี่ย
มึงเชื่อกู
โอ้วาดยากจัดเลย
สีไข่
วาดอ่าธงประเทศไทยก่อนอย่างแรก
ขา
มันมีแค่นี้อ้าวข้างมันก็สีนี้
เออ
โอ้ย
นี่ เหมือนเจ็บเจ็บ
แต่ละภาพเนาะ
เหมือนหมา ไอสัตว์อย่าเติมเลยไอ้เหี้ย
ไง เหมือนปะเหมือนปะ
ฮ่า กูจะวาดยังไงวะ
<laughs> เฮ้ยใครจะไปถ่ายได้วะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ฮะ
อย่าไป
มึงอย่าเพิ่งเติม
อย่าไปเครียด
<laughs> อย่าไปเครียด
เกมมันก็เน้นประสาทแดกอย่างนี้แหละ
เครียดแล้วเนี่ย โอเค เนี่ย เนี่ย ประเทศไทยต้องชนะ
เฮ้ยกับจานมันพอแล้วมันต้องไม่เครียดอะไรเงี้ย
สามัคคีไง
เอา
รู้จักว่าสามัคคี
เอาเอฟตัว บอกมา
จึ๊บเป็นไง
ไม่ไม่กูตอบจากปากกา
เอา
สุดยอด
ปากกาทุบตึก
แค่นี้แหละ
นั่นสักดา
เป็นไงคน
ปิ้วปิ้ว
<laughs> เป็นไงดูก็รู้เรื่องแล้วว่าเป็น
มีใครตรวจตัวสองแผ่นไหม
ทายว่าไอเนี่ย <laughs> ยิ้มสู้ประเทศไทยชนะเป็นไงชนะจริงเปล่า
ได้ข่าวว่าได้แค่ไว้
อุ้ย
เพื่อนเล่นเยอะ
อันนี้
แต่
จัง
สอง
ยิ้มสู้เราไม่มีวะ
โชคดี
คนอ่านแชทไม่ถึงสิบเอ็ดคนนะแต่เข้ามาสิบเอ็ดคนงงมาก
นี่เพื่อนเขาว่าทุกคนได้แหละกูว่า แค่เพื่อนอาจจะวาดเสร็จไม่ทัน หรือลืมกด
กูต้องเข้าลิงก์ไปลอง
ตอนนี้ตอนนี้เพื่อนเข้าคนนั้นไหน
วาดจาก วาดยากจัดเลยโจทย์เนี่ย
มันจะเฉลยแล้ว
โอเค
เฮ้ยแล้วเสือบอก
เสร็จสักที ไหนดูดิแต่ละคนวาดยังไงบ้าง
เสือคือแน่
ไหน
เพราะว่าเสือเปื้อน
หมีควาย
หมีควาย
ไม่ใช่
ทำไมกู ไม่
เออได้ได้ได้ไม่ใช่วัว
ทำไมกูไม่มีโจทย์นี้วะ
เฮ้ยกูคุ้นกูคุ้น
เออใช่มีมีโจทย์นี้ด้วย
กูไม่คุ้นเลย
กูคุ้น
เป็น
กูคุ้นกูคุ้น
น่ารัก
เอาจบแล้ว
หมีควายใครวะเนี่ย
<laughs> คุ้นละ
เฮ้ยน่ารัก
แต่ว่ามันมีคนกลับมาได้
ตุ๊กตาควาย
ก็ตามควาย
<laughs> อะไรวะเนี่ยตุ๊กตาควายอะ
ลองเปลี่ยนแล้ว
<laughs> Toy Story
Toy Story
เฮ้ยเนี่ย ควายลาละลอย
Toy ควายละละละ มันมันเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ควายลาละลอย
ควายลอยบิน
เนี่ย
ควายบินเดอะทอย
ไปไกลละ
มี
ฉันจะมา <laughs> กูว่าแล้ว ว่าแล้ว
กลับมาได้
เหี้ย
อย่าบอกนะ
เหี้ยเลย
อย่านะ
ว่าแล้วทำไมโจทย์มันแปลก
เอ้ย มันมันจบที่นี้เหรอวะ
เพื่อนยังกลับ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ๆพาโดนลามโซ่
พาโดนละ
เอออันนี้เคยเจออยู่เคยเจอ
แต่ว่า
พาโดนละ
เฮ้ยมีแรงเงาด้วยเอาเย็ดเค
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เสือตอบเป๊ะเลยว่ะใครว่า
พาโดนละ
ไงของเรา
เสือ ไปแล้วอ่ะ
นักโทษเนี่ยเพราะว่า
จีวร
จีวรโดนตัว
ใครมันใครมันคือ
จีวรโดนตัว
แล้วมึงดูไอ้
คิดอะไรอะซูชิแซลมอน ซูชิแซลมอนเฉย
เหี้ยเลย
กลายเป็นซูชิแซลมอนไปแล้ว
เหี้ยเลยวะเนี่ย
อืม
กลายเป็นแซลมอนเฉย
ซูชิแซลมอน
โชยุ
นั่นพาเหรอนั่นน่ะบ้านแบวอะไรคือบ้านแบววะ
บ้าน
ไอ้เหี้ยพาก็เป็นแซลมอน บัตรเบล อะไรคือบัตรเบลวะ
มาเห่าไปตองแห้งเอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
มาเอาใบตองแห้ง
ใครเป็นคนตั้ง
แต่ใบตอง
ไอ้
ไม่เปียกเออน่ารัก
เลยวะ
มาเห่าไปตองแห้ง เริ่มกลายเป็นลิงแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเลย
เอ้ย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาเอาใบตองแห้ง
มาเอากระทง
นี่ไงหมาเรา น่ารัก
น่ารักว่ะเฮ้ยแม่งไม่มีแห้ง
จะมองเป็นใบตองเลยนะประเด็น
หงหง
เออได้อยู่ได้อยู่
มาเอาใบตองแห้งเบเบ
เบเบกล้วยกล้วยเย็ด
มีขิง
แต่ว่าแห้งด้วย
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าเพี้ยนกันนะไอ้เหี้ยมี
ไม่ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน เออ
จบนะไม่จบที่ใบตองแห้ง
เฮ้ยอันนี้ถูกเฉย
เอาว่าอันแรกที่แบบ <laughs> ไม่เพี้ยน
หมุนตัวสิบตลก
โอ้ย
ทำไมกู
เริ่มเริ่มเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
ไม่เคยเห็นโจทย์นี้
ไม่คุ้นโจทย์เลย
ปากกา
คุณเสีย อะไร
อะไร
คุณจะ <laughs> อะไร
โยโยโยอ่ะชื่อตาเอก ใช่ไหม
ไกลกับใครอะไรเกิดก่อนกันยังว่าอยู่โจทย์
คืออะไรอ่ะ
ปาม
ก็ดูก็ไกล
โอ้ย
ที่มันวาดไม่เสร็จ อี ที เอฟ คืออะไรนี่
โอ้ what the fuck ไม่ใช่เหรอโอ้โหพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด W ไอ้เหี้ยแล้วแล้วอธิบายมาเป็นเป็นบรรทัดเลย
ที่จะได้อะ
โอ้ อธิบายมาเป็นหลักการเลยใช่ไหมเอ้ย
ปั่นยังวะ อี ที เอฟ เหมือนมึงไปเสิร์ช Google อะไป
จาม
ไอสัตว์เสือกนี่ใคร
พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
กูรู้
โอ้ยังว่าอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วกูเกลียดการที่กูมีผมแดงๆอย่างนี้มาก
หน้าเหมือนด้วยนะอีสัตว์หน้าโคตรเหมือน หน้าโคตรเหมือน
มีควายมีควายเลยจังว่าอยู่โจทย์ซ้ำกัน
หมีควายมองไงเป็นหมีควาย
วนมาหมีควายอีกแล้ว
มีควายแม่งเสือเป็นตุ๊กตาควาย
หมีควาย
หมีควาย
ตุ๊กตาควาย
หมีควายกลับมา
แรนนั้น
หมีควายกลับมาได้ไงวะ
โอ้
มันคนละข้อด้วย
เออ หมีบวกโง่อะนะ
เยส
โอ้โห เสือกนี่ใครสรุป
อ๋อ เขาเป็นหมีไม่ใช่ประยุทธ์
เขาเป็นหมีไม่ใช่ประยุทธ์ หมีสรุป
มี เดี๋ยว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 มีสลิปเฉย
อะไรวะเนี่ย
ตอบหมีควายก็ได้นะที่เขาว่าหมีควาย
พุทธเจ้าว่าลูก
พระพุทธเจ้าวาดรูปยังว่าอยู่
โจร
มึงนี่
แม่งมาจากไหนวะ
อย่าแค่มีเล็งด้วย
มาเย้แค่
นั่งบนดอกบัว
แหม
กูออกบัว
วาดรูปเออ
นั่งเล็งเลย
อันนี้บรรยาย
อันนี้สายพ็อป
ทำไมกูไม่เห็นได้โจทย์นี้เลยวะ
ไอ้เชี่ยลอยด้วย
ว่าเขาไม่ใช่ไหมบอก
เขาวาดรูปอยู่บนดอก
ว่าวาดรูปอยู่บนดอกบัวยังว่าอยู่
ไอ้ยังพระเจ้าวาดรูปอยู่
โอ้โหกลายเป็นพระสงฆ์ไปแล้ว
เย็ด
พระสงฆ์องค์เจ้า
อ๋อเนี่ย
พระบรรลุ
พระโสดาบันวะ
จันเด็ก
พระบรรลุเฉย จ้าไดกิต
เฮียว่า
อะไรวะเนี่ยคืออะไรเนี่ยจาไดกิตา
ไอ้เนี่ยคนนี้ไม่เห็นปั่นหลายรอบแล้ว
ดิพาน
หนูตายแล้วไปหาพระพุทธเจ้า ใช่หรือ เสียงนี่แก้ว
เออกูตาย
กูตายยัง
กู
กูตายยัง
เหี้ยมันถาม
ตาเอ๋ น้องๆหนูๆอ๋อกูรู้แล้วใครู
น้องน้องหนูหน
กูรู้เลย กูรู้เลย
น้องๆหนู
โอ้
เราไม่อยากตอบถูกไอ้เหี้ย
อะไรมาแม่งโจทย์ต่อจาก
เย็ด
นี่เป็นไง
โอ้ไปเป็นลำดับญาติเลยสัตว์หนูเชื่อ
เบะ
หนูหนูชื่ออะไรเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วหนูชื่ออะไร
ดูชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้เหี้ย
ได้อยู่ My name หนูชื่ออะไรเอ้ยถ้าเป็นโหมดคะแนนเอ้ยเล่นโหมดคะแนนดีกว่ารอบหน้า
เอ้ย
หนูชื่อข้าไม่ได้ให้ตอบ
ชื่อหนูค่ะ
ชื่อหนูครับหนูนอนหลับโอ้
ฮะ
อ้าว
ดูเป็นหนูนอนหลับครับคุณนัท
ไอ้นัท
ไอ้นะ ไอ้นั่นเลยเหรอ
ขอโทษ
หนูหลับ
ใครคือใครเป็นคนพูดคำว่าไอ้นัทเมื่อกี้
บักบีด
อ๋อบักปิด
อะไร
อ่ะนัท
แมวกินปลา
แมวกินปลาง่ายอันนี้ง่าย
เบสิกจัด
ไม่รู้จะตั้งโจทย์อะไรตั้งโจทย์ไม่ทันน่ะ
มีคนตั้งโจทย์นี้แล้วเพื่อนประมาณล้านล้านรอบล้านคนทุกคนต้องเคยตั้งโจทย์เลยนะ
แมวกินปลา
ทุกรอบต้องมีทุกรอบทุกรอบต้องมี
วันแรกๆมันกูวาดแมวแมวเป็นสิบตัวไอ้เหี้ย
นี่ไงส้มเลยนะ
วาดแบบเป็นสิบตัวแล้ว แมวกินปลา
จับจับแมวกินปลา
เอายังไม่ส้ม
แสดงว่ากูวาดเหี้ยสุดแล้ว
อ่า
แมวแล้วแมวส้ม
แมวแมวส้มกินปลา มีส้มเฉย
ก็มึงใส่สีส้มมาให้กูอ่ะ
เมา
เสือ
เพื่อไปต่อได้เหี้ยแมวกัด
แมวกินปลา
แมวอยู่
เอ้ยมีความแมวเฮ้ยบอกแล้วแมว
ขนาดมันส้ม
กลับมา
ยังไม่ตอบส้มเลย
เฮ้ยน่ารัก
กลัวจัง
ใส่ใส่ detail
แมวกินปลา
แมวกินปลาปลาเศร้ามากอยู่นะ
ไม่เพื่อนคนนี้เออมันมีส่วนหนึ่งไม่เป็นเนี่ย
เอาปั่นเน้นตำนาน
เบิ้ลเบล
มันมันคืออะไรเนี่ย
ได้อยู่มาเห่าใบตองแห้งอ่ะ
มันเบลคืออะไรอ่ะก็แบบ
มันแบบ
เออ นั่นดิมันคือ
เหี้ยอะไรแบบเดี๋ยว
มันเบลคือ
ใครว่ามาเนี่ย
กูแม่กูแม่ไม้กูแม่ไม้เออ
ไอ้เหี้ยปั่น
อิงยกนิ้ว
โคตรปั่นเลย
แม่ไม้เออใช่
คิมิโนโตะเป็นอย่างนั้นได้ไงวะ
อะไรสลิม
สลิมโอ้เดี๋ยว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 โอ้สามนิ้ว
อะไร
เอ้าทำไมเสื้อเหลืองชูสามนิ้ว
ยังว่าอยู่ใครวาดมาเนี่ย ใครตั้งโจทย์ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเพี้ยนแน่นอน มวยไทยเฉย
มวยไทย
มวยไทยได้ไงวะเนี่ย
ถ้ามีต่อไปยังไงวะ
ไปเวนั้นได้ไง
พระกระโดดกำ
พากระโดด
อ่ะพาพาไป
กูรู้แล้ว
กูรู้
โอ้ยังว่าอยู่ยังว่าอยู่สัตว์เอ้ย
บักบักบีท
ไอเย็นแหม ยังว่าอยู่ ไอ้สัตว์เอ้ยใครตั้งโจทย์โอ้ย
เดินข้ามกำแพง
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ย รูปคนเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อยู่ในบ่ออิฐ
โคตรเชี่ยเลย
ไข่ลอยน้
โอ้
โคตรเหี้ยจาก
ขอเซนเซอร์ไปนะฮะเดี๋ยวติดเหลือง
แม่แมวกินลูกตัวเองอร่อยจริง
โอ้ไม่นะ
แมวยังไงวะ
แมวตายเฉย
มึงดูออกเป็นแมวตายวะเนี่ยไม่ออกเลย
โอ้ยจบแล้ว
แมว
แมวเสียชีวิต
ไอ้เหี้ยแมวแมวกินลูกตัวเองแล้วก็แมวตายแล้วแมวเสียชีวิต
ๆวิญญาณแมวแม่งคุณนึกว่าอันการ์ตูน
วิญญาณแมวอะไรเศร้า
ไม่ใช่
เออแหละต่อจากคนเนี้ย
เฮ้ยเจ้าโจทย์แบบนี้ด้วย ไม่นะ
แก้วบอกกูวาดไม่ได้กูบ่นอย่างเดียว
วิญญาณแมว
เอ้ย
เสียงกูเข้า
น่ารัก แมวตุย
กับใคร
โอ้ย
โอเคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเกม Gartic Phone เป็นไงกันบ้างฮะโอเค
กูเหนื่อย กูเหนื่อยกับการ การเห็นพระกระโดดข้ามกำแพง
เหนื่อยมากเลยแต่ละโจทย์ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม